โอเคนะครับผมสวัสดีครับอยู่กันในช่อง anutep boonkum นะฮะ วันนี้จะมารีวิว อ่านี่เลยนะครับ นี่เจ้านี่ฮะ เตารีดพกพานะครับ ในเตารีดพกพาในราคาแค่หนึ่งร้อยกว่าบาทเองนะฮะมาดูกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นอย่างไรบ้าง แกะในกล่องนะครับ ว้าว นี่นะครับ โอ้นี่ฮะเตารีดพกพาขนาดเล็กนะฮะ นี่ เป็นเตารีดไอน้ำนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้เป็นเตารีดไอน้ำ ปลั๊กเสียบนี่ฮะ นี่ ปั๊บ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ ในกล่องก็จะมีฮะมีตัวเตารีดนี่ฮะขนาดเล็กพกพาสะดวก อ่า ก็เวลาไปพักตามต่างจังหวัดหรือตามโรงแรมหรือ ไปพักที่อื่นนะฮะก็ตัวเล็กนิดเดียวฮะพกพาสะดวกแต่ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าครับผมก็ยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราจะมาลองดูไปรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ ในกล่องก็จะมีเตารีดนะฮะแล้วก็มีอ่า นี่ก็น่าจะเป็นที่ ใส่น้ำ ใส่น้ำไอ้ตรงนี้ เอาน้ำใส่ในนี้ โอเค แล้วก็จะมีคู่มือนะครับมีคู่มือมาให้ คู่มือเป็นแบบนี้ โอเค อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับผมมาลองดูไปพร้อมๆกันนะฮะว่าเตารีดเจ้าเตารีดพกพาเนี่ย มันสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า สามารถใช้รีดผ้าได้จริงหรือเปล่าเป็นไอเตารีดไอน้ำซะด้วยนะฮะ นี่ อันนี้ก็เออนี่ก็จะมีแบบว่าเราใส่น้ำเข้าไปก็จะเป็นปุ่มกดไอน้ำออก อย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเคเรามาลองทดสอบการใช้งานกันเลยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเติม น้ำเข้าไปในเตารีดก่อนนะฮะ นี่ฮะก็ ดึงสลักข้างหลังออกปุ๊บถอดออกมาได้นี่ นี่นะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้ นี่ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปในนี้ฮะ มีจุกออกมา ปั๊บ นี่ฮะ ก็เติมน้ำเข้าไปในนี้นะครับ เปิด เปิดจุกออกมาฮะ โอเค มาเติมน้ำกันก่อนฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น อ่า ที่เติมน้ำครับ ก็จะมีขีดบอกว่าเราเติม ต้องเติมแค่ไหนฮะ นี่ครับ ก็โอเค เทน้ำลงไปเลยครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิดฝา ปึ๊บ อืม ปิดจุกมัน นี่ฮะ น้ำ ใส่ไปละ โอเค ใส่คืนครับ โอเค มา มาลองดูกันฮะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กครับ มาใช้งานได้หรือเปล่า ผมจะใส่ดีๆกัน โอเค นี่ฮะ เสียบปลั๊กก่อน ปึ๊บ เสียบแล้ว นี่ก็เป็นไฟบอกสถานะ นี่มีนนะฮะ <coughs> นี่ นี่ไม่ขีดมีน โอเค เราเพิ่มความร้อนครับ แม็กไปเลย นี่ ไฟออกแล้ว ไฟออกแล้วครับ อันนี้ผมจะปรับเป็นสุดไปเลยนะฮะ เป็นแม็กไปเลย รอมันร้อนก่อน อืม เริ่มร้อนแล้วครับผม นี่ฮะ โอเค โอ้ มี มีน้ำหยดนิดหน่อยฮะ ผมลองมารีดไอ้ตรงที่น้ำหยดดูเลยแล้วกันนะฮะ น่าจะร้อนแล้วล่ะ เฮ้ย ร้อนครับผม นี่ แห้งเลยร้อน ใช้ได้เลย ร้อนมาก ร้อนมากครับ นี่ ไง นี่ครับ เมื่อกี้รอยน้ำหยด แห้งไปเลยฮะ เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ผมจะลองกด อ่า ไอ้ที่เป็นไอน้ำดูนะฮะ กดปุ่มนี้ มันจะมีไอน้ำออกมาป่ะ คือไงวะเฮ้ยปุ๊บ เฮ้ย นี่ ได้ยินเสียงไหมฮะเสียงไอ้น้ำออก นี่กดอีกทีนะฮะไม่รู้จะจะเห็นหรือเปล่าโอเคอย่างนี้จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ นี่ฮะโอ้มีไอ้น้ำออกมาจริงด้วย นี่นี่ เดี๋ยวรีดให้ดูอีกทีนะฮะ โอ้ โอ้นี่ครับแห้ง รีดใช้ได้ครับ ราคาร้อยแค่ร้อยสามสิบกว่าบาทอันนี้ผมสั่งซื้อใน Shopee มานะฮะ โอ้คุ้มครับผมผม เวลาเราเดินทางไปไหนก็พกพาไปได้สะดวกตัวเล็กครับตัวเล็กนิดเดียวใช้ได้เลยฮะ มีไอ้น้ำด้วยมีระบบไอ้น้ำด้วยเนี่ยกดให้ดูอีกทีฮะ โอ้ดูฮะ โอ้เข้าท่าครับร้อยกว่าบาทคุ้มมากเดี๋ยวผมจะ <coughs> จะมาลองรีดกางเกงให้ดูนะฮะ โอเควางกัน นี่ นี่ครับโอเคกดไอ้น้ำ ปั๊บ โอเครีด นี่ฮะนี่รอยน้ำน้ำเปียกหรือจะแห้งหรือเปล่า นี่กางเกงยีนขาสั้นนะฮะ อืม ใช้ได้ครับร้อนเลยฮะ นะครับ โอเคเดี๋ยวรีดจนมันแห้ง ว้าวนี่ครับ ร้อนใช้ได้เลย อืมอืมอืมก็ ใช้ได้เลยครับผมสามารถรีดผ้าได้จริงฮะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทนะฮะก็ลองไปเลือกซื้อดูก็บอกว่าอ่าลอง search ดูฮะเตารีดพกพา นี่ฮะ เตารีดพกพาราคาหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทใช้งานได้จริงครับ ลองทดสอบแล้วแต่ไม่รู้ก็ว่าเขาจะใช้ได้ทนนานแค่ไหนนะฮะ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูนะครับผม นี่ฮะ กดไอ้น้ำให้ดูอีกที อืม นี่ครับ ใช้ได้ครับ ว้าว ไม่ธรรมดาฮะ ครับ ปิดก่อน โอเคนะครับผมเป็นไงฮะหลังจากเราทดสอบไปแล้วฮะเตารีดพกพาขนาดเล็กนี่ฮะ ก็ ใช้งานได้จริงครับ นี่ก็ลองไปหาเลือกซื้อกันดูนะฮะ ก็ ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง anutep boonkum ด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอเคบ๊ายบายสวัสดีครับบาย